เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะจากแกนนำของกลุ่มคปท.เองเขาเข้ารับทราบข้อกล่าวหากบฏค่ะต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยได้รับการประกันตัวนะคะด้วยหลักทรัพย์คนละ หนึ่งแสน บาท แล้วก็เข้าให้เข้ารายงานตัวพร้อมแกนนำกปปส.ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะซึ่งแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นำโดยนายอุทัยยอดมณีนายนัสเซอร์ยีมะ นายประกอบกิจอินทองและนายพานสุวรรณแก้วพร้อมทีมทนายความได้เข้ามอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหาต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ตามหมายจับข้อหาร่วมกันกบฏและข้อหาอื่นๆรวม แปด ข้อหาที่ถูกศาลออกหมายจับพร้อมแกนนำกปปส.รวม สามสิบ คน ดี เอส ไอ ค่ะก็ให้ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวคนละ หนึ่งแสน บาทซึ่งมีข้อห้ามออกนอกประเทศและวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจะต้องรายงานตัวต่ออัยการที่สโมสรตำรวจพร้อมแกนนำกลุ่มกปปส.และแกนนำคนอื่นๆที่ร่วมเคลื่อนไหวทางการเมือง นายอุทัยกล่าวนะคะว่าคปท.ได้ติดตามการทำงานของคสช.ซึ่งขณะนี้ทำงานสอดคล้องและก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องของกลุ่มอาทิการปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งและในช่วง สองถึงสาม เดือนก็จะเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นทั้งนี้ขอให้คสช.เร่งรัดคดีความต่างๆของรัฐบาลต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว